ฮอนด้าซีวิคครับป้ายแดงออกห้างราคาเกือบ9 0 0 0นบาทวันนี้หลือเพียง5 0 0 0 0บาทครับราคาเท่านี้ครับออกใหม่ได้แค่ยาริตัวธรรมดานะครับแต่วันนี้มาหาผมครับรับไปเลยครับตัวพรีเมียมนะ Honda c i v i ครับมาดูกันหน่อยครับนี่ครับผมโอ้โหรถปี2021อครับไม่ยูหลักหมื่นไม่ถึงแสนนะนี่ครับผมนี่เลยตัว E นะดูหน่อยดีไซน์ครับนี่เลยตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากลูกค้าแล้ววัวขอนถูกมาก้วยนะวดว่อนเพียงแค่900 0กว่าบาทครับมาดูหน่อยไฟหน้าครับนี่เลยเป็นไฟหน้าเป็น โปรลุเตอร์ครับโอ้โหนะครับนี่ครับกระจังหน้ามาด้วยรีไซน์โครเมียมครับไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะแต่งให้เรียบร้อยลูกค้าสวยๆขนาดนี้เลยครับโลโก้ฮอนด้าครับนี่เลยมามาดูยางกันหน่อยครับนี่ครับโอ้โหนูมแม็กครับนี่ครับยางครับนี่เลยครับยางใหม่เรียบร้อยนะแม็กจัดทรงมาเรียบร้อยครับยางขอบ17นะโอ้โหกระจกมองข้างครับนี่ครับโอ้โหมีไฟเลี้ยว led นะกุญแจเป็นคิเลตนะคันนี้นะเห็นไหมครับลูกค้าแม้กระทั่งตัวที่ขอบประตูนะ เป็นสเตนเลสครับแต่งมให้เรียบร้อยนะคันนี้ยังสวยเลยนะโอ้โหมาดูโครงสร้างกันหน่อยเป็นไงบ้างนะครับนี่เลยมาครับด้านหลังนะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้เป็นตัว E นะเป็นตัวเริ่มต้นนะจะมี E L I S นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับตะเข็บนะสวยลูกค้าไม่มีรอยแบบทาสีมาก่อนนะสภาพตามเดิมนะครับผมกระจกเป็นไฟฟ้านะครับโอ้โหพื้นนี่กว้างขวางมากนะครับดูตัวนี้ครับร้อนนะตัวสายเบลนะไม่มีไม่มีการที่แบบ ขันมานะครับสภาพดีดเลยลูกค้าสวยๆนะคันนี้อ่ะย่างหลังกันหน่อยครับดูกันหน่อยช่วงล่างหลังครับนี่เลยยางขอบ17นะคันนี้นะโอ้โหแม็กจัดทรงเรียบร้อยใครอยากได้แม็กแต่งเดี๋ยวผมจัดให้หนึ่งชุดครับอ่ะด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังเป็นไฟท้ายครับ led นะนี่ครับมีไฟเลี้ยวนะครับผมด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์2จุดนะครับนี่เลยอ่านี่ครับ1จุด2จุดนะครับด้านท้ายสวยเป็นสไตล์ honda นะกุญแจคีเลสเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างหลังกันก่อนนะครับ ด้หลังดูก่อนเปิดไฟให้หลังแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังนะอย่างสวยลูกค้านี่ครับเปิดดูกันหน่อยโอ้โหนี่ครับพื้นที่เก็บสัมภาระนะกว้างขวางนะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับใส่จักรยานเล็กได้นะลูกค้าสวยๆขนาดนี้ครับมีหน้าท้ายครับมีกันนะครับแผ่นกันความกันแทกนะรับสภาพเดิมครับนี่ครับไม่มีการทําสีมาก่อนนะครับสวยๆขนาดนี้เลยนะนี่ครับด้านท้ายมีกล้องหลังด้วยครับมาดูกันหน่อยครับนี่เลย อ่ากล้องหลังครับนี่กล้องหลังนะโลโก้ฮอนด้านะครับอันนี้ที่นี่ครับมาต่อเลยครับด้านซ้ายหลังนะครับเห็นไหมอันนี้จะนี่รับรองก็คือ9 1้า้าได้ก็คือนี่ครับมาดูได้ครับน้ำมันนะ9 1้าหนึ่งกห้าีได้เลยนะครับเติมได้สะดวกสบายครับนี่ครับอีกข้างหนึ่งนะนี่ครับแมกย่างขอบ17นะครับอ่ะดูโครงสร้างกันหน่อยเห็นไหมครับสีเดิมนะสวยๆนะอันนี้สีขาวนะครับดูครับเม่ดอันเล็กๆครับเห็นไหมครับ ทำสีไม่ทำนะสภาพเดิมบริเวีได้นะครับโครงสร้างเดิมตัวนี้เป็นหลักครับดูกันหน่อยนี่ครับรอดสองตัวนะไม่เคยถอดมาก่อนนะแต้มสีเดิมนะครับผมมาคนข้างคนขับครับนี่เลยอ่าดูห้องโดยสารกันหน่อยครับผมนี่เลยห้องโดยสารนะเห็นไหมครับพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางมากคันนี้นะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องมองหลังนะครับเป็นเกียร์ออโตอย่างที่บอกครับเป็นเกียร์ออโตด้วยนะนะครับผมนี่เลยอ่า นี่ครับเป็นเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้เป็นตัวีนะครับโครงสร้างนั้นนี่เป็นไงบ้างดูกันหน่อยนะครับด้านซ้ายไม่นัดเดิมนะสภาพดีครับตัวนี้ด้วยครับผมนี่เลยครับน่าสำคัญโครงสร้างหลักครับ 1. จุดจุด3จุดสจุดไม่เคยทำสีมาก่อนนะไม่เคยน็อตมาก่อนนะอ๋อคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับสุดยอดมากครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงที่คนขับกันว่าเป็นไงบ้างครับมาเลยครับผมนี่ครับพื้นที่คนขับนะครับนี่เลย โอ้ครับเข้ามานั่งได้เลยครับผมโอ้โหนี่ครับลูกค้าเป็นไงบ้างครับข้างในนะอย่างที่บอกครับลูกค้าข้นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้ด้วยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับผมปรับหมอนหมูได้นะลูกค้านี่ครับสแนดาร์สปอร์ตนะข้างขวาก็จะเป็นฟุตอนโทรลนะครับปรับความเร็วด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงรถเสียงนะครับผมเห็นไหมฟลูตาร์นะครับมีโหมดอิคอนอีกด้วยอิคอนด้วยนะครับหน้าจอหน้าจอตัวนี้ทัชสกรีนไม่ได้นะครับแต่เชื่อมต่อพูด้้เชื่่ออมตไดดสสะวกบายครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์1.8นะครับสี่สูบไปดูกันหน, anyway. น่อยเครื่องยนต์เป็นไงบ้างนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหรถทรงสปอร์ตสวยจริงครับอยาที่บอกลูกค้าออกห้องปรแดงราคาเกือบ9แสนบาทคันนี้นะครับถูกลงแค่15,000กว่าบาทเท่านั้นเองอ่าดูกันหน่อยครับนี่ครับองเครื่องครับโอ้โหนี่ครับองค์เครื่องรวมนะตัวนี้เป็นองเครื่องที่เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเป็นตัวฮอนด้านะโดยเฉพาะเลยคันนี้นะครับ141แรงม้านะเครื่องยนต์1.8นะครับวันนี้ 1.8<อ>นะครับนี่แฮมรูน่นนะโครงสร้างนะโครงสร้างัวนี้มีพัดลมนะครับพัดลมจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะเป็นตัวใหญ่นะครับพัดลมมีตัวหนึ่งตัวใหญ่นะตัวเครื่องนะครับแน่แนๆนะสภาพเป็นดีไม่มีสนิมนะครับเลขของเครื่องครับดูกันหน่อยห้องเครื่องมีครบนะห้องเครื่องครบแผ่นเพลทครบนะครับสภาพเดิมแผ่นกลองครบนะครับแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับโครงสร้างการความร้อนไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ได้นะครับน็อตนะสําคัญตรงคานหน้าครับคานขวาดูหน่อยเห็นไหมครับ คานขวานะไม่มีการทําสีมาก่อนนะสภาพพอนข้างที่จะดีมากนะครับคานนี้ก็โอเคเลยนะครับเห็นไหมครับเข้ามาแค้ครับผมนี่เลยเห็นไหมช่วงคานนี้นะครับน็อตเป็นขยับนะอ่าน็อตเดิมๆนะครับรอยเม็อาร์ดเดิมๆเลยแท้ๆเดิมๆเลยเห็นไหมครับตราเก็บเดิมๆคือไม่มีการเก็บสีมาก่อนนะครับไม่ชนมาก่อนเนาะไฟครับดูไฟกันหน่อยไฟก็ไม่มีการขันน็อตมาก่อนนะไฟเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะครับคานหน้าคานหน้าจากป้ายแดงเลยคานหน้าดีๆเลยลูกค้าพัดลมเน่นๆนะ ขึ้นอยแน่นแน่นแน่นอนเนาะนะครับลูกค้าแต่จากหน้าในของดีไซน์ของมันได้อยู่แล้วนะครับผมมาดูด้านซ้ายหน่อยครับนี่ด้านซ้ายนะโอ้โหดูคันซน้ายหน่อยครับคันซน้ายเห็นชัดเจนว่าคันซน้ายไม่มีการทำหมวสีมาก่อนนะใช่นไหมน็อตน,นะอาจจะเก็บสีฝากระโปรงนิดนึงแต่ไม่มีชนมาเพราะว่าฝากระโปรงก็ยังมีรอยเม็ดอาร์ตนี่ครับมีรอยตะเก็บสบายๆอยู่นิ่มๆเลยเห็นไหมนี่ครับอาจจะเก็บสีนิดนึงนะคันนี้ฝากระโปรงเก็บสีแต่ไม่มีชนมานะ ถ้าชนมาตัวนี้จะหายไปแล้วนะครับสภาพเครื่องค่อนงจะเดิมพอสมควรนะครับนี่นะครับพูกค้าถ้าในสนใจนะครับนี่คือ Honda c i v i c ครับบอกเลยว่าคันนี้นะเทียบเลยว่าราคางวดเท่าไหร่ตันนี้ถ้าขอนเครดิตดีจริงๆงวดแค่9 00 0กว่าบาทนะครับรายได้ประมาณ20,000ก็สามารถซื้อคนเดียวได้แล้วนะสำหรับคันนี้ออกป้ายแดงดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นับพี่วันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้ถ้าดาวป้ายแดงวันสองแสนก็ยังผ่อนหมื่นกว่าหมือนเดิมนะแต่วันนี้เทียบเลยครับอย่างที่บอกลูกค้าราคา5 0,000กว่าบาทซื้อป้ายแดงออกได้แค่แอคชร์น มิลลาดยาลิสแต่วันนี้เต็นเซมาหาผมครับได้ตัวระดับพรีเมียมเลยนะ Honda Civic ปี2021ด้วยนะครับไม่แค่90,000กิโลรถบ้านใช้งานคนเดียวด้วยไฟหน้ามาคอมนีใส่โปรเจคเตอร์ครับนี่ครับลูกค้าสวยๆขนาดนี้นะถ้านใดสนใจครับได้โดยรอบคันครับดูรอบคันรอบนึงครับนี่เลยนะ Macomb สิบเจครับอ่าดีไซน์กุญแจคเเลตครับสวยๆขนาดนี้นะนี่นี่ครับผมไฟท้าย LED ขนาดนี้ อย่างที่บอกลูกค้าใครชอบคันนี้นะครับทักมาเลยนะที่แอด c c a ครับใครแนะนำใครแชร์ไปครับเราไปครับ1นึ่งบาทส่วนลดครับส่วนใครซื้อครับรับราคาพิเศษไปเลยพี่5 9 0 0 0 0เบาทพี่ราคานี้รวมแบตแล้วรวมค่าดำเนินการแล้วเป็นไงครับคุ้มค่าที่สุดนะสนใจครับพี่ Honda Civic คม้วนแค่เก้าพันทักมาด่วนที่0ูนย์เครับห้าสองหกศูนย์สามสี่นะครับผมมาเลยนี่ครับ Honda Civic ครับโอ้โห นี่ครับผมคลิปคลิปเลยทักมาดูนะครับผมซีวิกปีพีครับจะสวยขนาดนี้ครับสวัสดีครับ